มองว่าสัปดาห์ที่แล้ว โอ้โห สัปดาห์เดียวนะฮะเรา 150,000 นะครับ 150,000 คน ไม่รู้กดตัวเลขยังไงงงว่า ผมว่าไม่ถึงหรอกนะครับเพราะว่ายังไม่มีวันไหนถึงเกิน 20,000 เลยใช่ป่ะ นะครับแต่ว่าก็เป็นตัวเลขเมื่อวานเมื่อสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นตัวเลข peak new high นะครับก็แสนกว่าคนแล้วกันแสนกว่าคนที่ติดเชื้อขึ้นมานะครับภายในสัปดาห์เดียว นะครับก็เป็นเหตุนะฮะที่ทำให้สบคนะครับตัดสินใจนะฮะขยาย มาตรการขยายระยะเวลาในการล็อกดาวน์นะครับ ไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนะครับตอนแรกบอก14วันแล้วก็จะพิจารณาใหม่วันที่18งงๆเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วสิ้นเดือน นะครับไม่รู้14วันยังไงนะฮะแต่ก็จบที่สิ้นเดือนสิงหาคมครับแล้วก็เพิ่ม29เป็น29จังหวัดนะครับจากเดิม13จังหวัดมึงก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับอีกประมาณ16จังหวัดนะครับ ที่ต้องอยู่ภายใต้มาตรการนะครับภายใต้สีแดงเข้มนะครับก็ดูตามรายชื่อจังหวัดได้เลยนะครับ เดือดนะครับ มี พี่คนหนึ่งนะครับพี่คนนี้ก็แม่นยำนะ เขาก็วาดโมเดลนี้มาให้ผมดูตั้งนานแล้วแหละ นะครับเขาวาดเป็นตัวเลขโค้งนะฮะกราฟมันจะพีคอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยรูปนี้มีมาตั้งนานละ แต่ว่าอีเส้นสีแดงอันนี้คือที่มันเกิดขึ้นจริง นะครับอันเนี้ยที่เกิดขึ้นจริง แต่เส้นป่าเนี้ยเขาวาดมานานแล้วนะ โมเดลนี้เขาคือพูดง่ายๆคือมันไปตามโมเดลที่เขาคำนวณมานานละปรากฏว่าทิศทางการจะเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ป่วยในปัจจุบันเนี่ยมันมาตามที่เขาคาดการไว้ นะครับ แล้วทีนี้นับจากนี้เขามองยังไงบ้างเขามองว่าถ้าไม่มีการเพิ่มระดับของมาตรการหรือยังเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะทวีขึ้นไปอีกนั่นแหละ นะครับทวีขึ้นไปอีกนั่นแหละนะครับไปสู่ตัวเลขอะไรคงไม่ต้องไปบอกนะ ขี้เกียจพูดให้ตกใจนะครับแต่ประเด็นก็คือจุดพีคอ่ะมันจะไม่ใช่สิงหามันจะเป็นนู่นเลยตุลาพฤศจิกานะครับและกว่าที่มันจะดีขึ้นจริงๆอ่ะระดับนะฮะนะครับหรืออยู่ในระดับที่แบบว่าเฮ้ยทิศทางที่ดีอ่ะ มันต้องประมาณปลายปีเลยนะครับปลายปี อันนี้ตัดตัวแปรเรื่องของพัฒนาการการฉีดวัคซีนอะไรพวกนี้ออกไปนะครับเอาดูตัวเลขนี้อย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดพี่เขาก็มองว่าเอ้ยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีการยกระดับมาตรการขึ้นมานะครับ ไม่หน่อมแนม ยกระดับมาตรการขึ้นมานะครับซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกว่ามาตรการต้องระดับไหนนะครับตัวเลขก็จะดีขึ้นแต่จุดพีคเนี่ยมันก็ยังไปไม่ถึงอยู่ดีนะ มันก็จะถึงประมาณตุลาคมนะครับมันก็จุดพีคมันก็จะไม่ใช่แค่ในสิงหากันยามันจะตุลานะครับแต่กว่าสถานการณ์จะดีขึ้นก็ มันก็จะนานหน่อย นะครับอาจจะเป็นประมาณกุมภาปีหน้านะครับแต่ถ้าเกิดยอมใช้มาตรการที่เข้มงวดไปเลยนะครับเข้มงวดไปเลย นะครับคือแบบว่าห้ามออกจากบ้านอ่ะทุกคนเนี่ยประชาชนห้ามออกจากบ้านอยู่แต่ในบ้านนะครับ เอาแบบว่า24เลยนะครับแล้วก็ออกไปซื้อแต่สินค้าจำเป็นได้เท่านั้นอย่างเงี้ยนะครับ ปึ๊บมันก็จะดิ่งลงมาได้ครับ มันก็จะดิ่งลงมาได้แต่ถามว่าเราจะทำแบบนั้นไหมเราไม่ได้ทำแบบนั้นหรอกนะครับแน่นอนนะครับ มันก็มีลุ้นแค่ choice นี้กับ choice นี้ นะครับดังนั้นสรุปแล้วมันมีดังนั้นเยอะจังเลยวะนะครับทำไมผมชอบมีคำว่าติดดังนั้นเนาะ สรุปแล้วก็คือเราต้องอยู่กับมันไป อย่างนี้แหละครับ มันจะไม่ดีขึ้น แต่ว่า จำนวนผู้ติดเชื้อใหม่จะไม่ได้ดีขึ้นก็จริงแต่ผมเชื่อว่า จำนวนผู้เสียชีวิตอ่ะ อาจจะดีขึ้นนะครับแน่นอนตัว Big Bum KCE HANA มันเป็นตัวหลักอยู่แล้วแต่ว่ามาขึ้นมาเยอะช่วงนี้ก็โดนถอยลงมา เราก็อาจจะพักไว้ก่อนอาจจะต้องมองเบอร์2เบอร์3นะครับ TU ยังคงเป็นตัวเด่นในการส่งออกนะครับ ลองลงมาก็จะเป็นตัวอื่นๆเช่น MCH ก็ได้ประโยชน์จากเงินบาทอ่อนค่า XO ก็ได้ประโยชน์จากเงินบาทอ่อนค่าแล้วก็ Earning Preview ออกมาทั้งคู่แล้ว D YOY เติบโตทั้ง YOY แล้วก็ QOQ ดีทั้งคู่นะครับ ตัว MCH กำไรน่าจะมา305 330มั้ง330ถึง350 ล้านตัว XO กำไรน่าจะอยู่ที่เรามา130 กว่าล้านนะครับก็เติบโตทั้ง YOY QOQ ก็น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับแล้วภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันนี้ก็กลุ่มโรงพยาบาลก็ยังคงเป็นเรือธงของผมอยู่นะครับเช่น CHG นะครับหรือเปะปากเกเรก็ IMHEKH ก็ท่านก็เก่งไปแต่ตัวหลักก็คงเป็น CHG นะครับ แล้วก็ตัว TU นะครับ ภาพอื่นๆแล้วไม่ได้มีกลุ่มอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นใครอาจจะเล่นกลุ่มสื่อสารในช่วงนี้หน่อยก็ได้ราคามันถูกมากนะครับแล้วก็โดนกดมานานนะครับ แอดวานก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดูน่าสนใจนะครับในการที่จะเก็บไว้ประคองพอร์ตเพราะ downside มันไม่ลงอยู่แล้วแหละมันรู้อยู่แล้วว่ามันชัดเจนอะว่าแถวบริเวณ160 170นี่คือฐานอันยิ่งใหญ่นะครับ เราก็เก็บได้นะครับ ตัวพระเอกอีก SCGP ผมก็ คงให้มัน run ไปเรื่อยๆนะครับเป็นตัวช่วยพอร์ตนะครับ กลุ่มปิโตรเคมี IVL มีการทำ Preview Earning ออกมาแล้วนะครับ สวยงามพระราม 8 นะครับก็จะเป็นไตรมาสที่ เขาใช้คำนิยามว่าดีที่สุดแล้วก็สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับตัว IVL คาดการกำไรไตรมาส 2 อยู่ที่ 6.5 พันล้าน ช่วงใกล้ๆประกาศงบ ผมว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นนะครับภาพของ IVL ก็คงจะค่อยๆเริ่มฟื้นกลับขึ้นมาบ้างนะครับ ตัวกลุ่มการเงินก็ไม่ได้รังเกียจอะไรนะครับแรงกดดันจากเศรษฐกิจก็จะมีกดดันอยู่บ้างนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้ามันมีความชัดเจนเรื่องการปรับลดเพดานดอกเบี้ยจากแบงก์ชาติมาปุ๊บก็จะเป็นการปลดแอกกลุ่มนี้ก็น่าจะเห็นภาพการฟื้นตัวได้มีอยู่ก็เฉยๆ นะครับก็รอมันฟื้นนะครับ ตั้งหลักตั้งฐานอะไรได้เมื่อไหร่ก็ค่อยเจอกันตอนนี้ผมก็ไปเน้นส่งออกกันเน้นโรงพยาบาลก่อนดู safe กว่านะครับก็ลองดูนะครับ XO กับ MCS ก็จะเป็นตัวที่ยังไม่ค่อยได้ขึ้นอะไรมากมายนะครับส่วน TO มันขึ้นไปแล้วก็ให้มัน run ต่อไป CHG ก็ขึ้นมาแล้วก็ให้มัน run ต่อไปนะครับแต่ถ้า กลยุทธ์อื่นๆตอนนี้ผมว่าก็ ถนอมแรงแม้ว่าตลาดจะเป็น sideway down แล้วก็ดูเหมือนว่า downside มันจะไม่ได้เยอะเพราะว่ามันก็ซึมซับปัจจัยลบอะไรไปหลายๆอย่างแล้วเราทุกคนก็ต้องปรับตัวแล้วเราก็รู้แล้วแหละว่าต้องอยู่กับเรื่องนี้ไปอีกนานเนี่ยนะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มีกูรูบอกว่ามันจะลงไปแบบวินาศสันตโลเยอะๆจาก ประสบการณ์ในการทำงานที่ผ่านมา มันก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ไม่รู้ว่าเขาจะแม่นกันจริงๆหรือเปล่ารอบนี้ผมก็ไม่รู้นะก็เอาเป็นว่าเราก็ไม่ประมาทนะครับเราก็ selective buy เรื่องดีๆแล้วก็วางพอร์ตวางกลยุทธ์ดีๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ